สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านที่กำลังเข้ามารับชมคลิปนะครับผมที่ช่องบาบูสินค้าเกษตรของเรานะฮะ กราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนะครับผมก่อนอื่นเข้ามาอย่าลืมกดคนละไลค์กดติดตามนะครับผมกดแชร์กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมเพื่อคลิปใหม่ๆจะได้แจ้งเตือนด้วยนะสำหรับใครที่สนใจกล้วยไม้ป่านะครับผมที่ อ่าเป็นคออนุรักษ์คอที่ชอบกลิ่นหอมชอบปลูกชอบสะสมกล้วยไม้ป่าหายากทุกชนิดที่ช่องบาบูสินค้าเกษตรของเราเรามีกล้วยไม้ป่าทุกชนิดนะครับผมวันนี้ผมมีกล้วยไม้ป่าที่เป็นกล้วยไม้ป่าอีสานใต้นะครับผมที่ทนแดด โอ้ยาวมากสวยมากวันนี้ทนแดดดอกหอมมากเลี้ยงง่ายนะครับผม กรุงเทพ และปริมณฑลเหนือกลางอีสานใต้ปลูกออกดอกทนแดดนะครับผม กล้วยไม้ป่าอีสานใต้ตัวนี้เรียกว่าหนวดพราม หนวดพรามนะครับผมเป็นงานกอสวยเลยนะครับผมแต่ราคากิโลนะวันนี้เรามีงานมาเป็นกอเป็นกอทั้งนั้นเลยครับผมเนี่ย ใครสนใจหนวดพรามนะครับผมเรามีจัดจำหน่ายราคาดังนี้เลยนะครับผมเข้ามาดูใกล้ๆเลยครับสวยๆทั้งนั้นเลยครึ่งกิโลนะครับผมเป็นงานกอครึ่งกิโลสี่ร้อยบาทขอค่าส่งเจ็ดสิบนะครับผมมีเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มหนึ่งกิโลแปดร้อยบาทส่งฟรีหนึ่งกิโลแปดร้อยบาทส่งฟรีใครรับสามกิโลผมคิดแค่ สองพัน บาทส่งฟรีมีบริการเก็บปลายทางนะครับผมใครรับสิบกิโลขึ้นนะครับผมสิบกิโลขึ้นเพียง หกพัน บาทส่งฟรี สนใจโทรมาแอดไลน์มาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด นะครับผมโทรมานะที่ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด หรือแอดไลน์มาคุยนะครับผมมาสอบถามว่ามีกล้วยไม้ป่าชนิดไหนบ้างนะครับผมที่ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด เช่นกันเรามีกล้วยไม้ป่าทุกชนิดนะครับผมมีจัดจำหน่ายตลอดนะครับผมออเดอร์ได้เลยเราสั่งเราส่งให้นะครับผมเก็บปลายทางถึงบ้านนะครับผม เนี่ยครับผมหนวดพรามสวยมาก นะครับผมครึ่งกิโลสี่ร้อยขอค่าส่งเจ็ดสิบ หนึ่งกิโลแปดร้อยส่งฟรีสามกิโล สองพัน บาทส่งฟรีนะครับผมมีเก็บปลายทางนะ ใครสนใจโทรมาแอดไลน์มาได้เลยนะครับที่ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด หนวดพรามกล้วยไม้ป่าแท้หายากไม้ป่าแท้อีสานใต้นะครับผมทนแดดดอกหอมมากนะครับผมพืชอิงอาศัยไม้รากอากาศเวลาปลูกนะครับผม เล็มรากออกนิดนึงด้วยนะครับผมเล็กรากเล็มรากเก่านะครับผมออกนิดนึงนะครับผมแบบนี้แล้วก็เอาไปแปะแล้วมัดได้เลยง่ายๆเลยครับผมมัดห้อยตามต้นไม้หรือใส่กระถางก็ได้เช่นกันปลูกง่ายมากครับผมเดี๋ยวรากเขาก็เดินนะครับผมหรือใครเอฟไปไม่มีเวลาปลูกนะครับผมให้เราปลูกให้ได้ก็ให้เราปลูกด้วยก็ให้ ปลูกให้ก็ได้นะครับผมแบบนี้ เราจะปลูกติดขอนไม้ดูแบบนี้เนาะปลูกติดขอนไม้ประดู่แบบนี้อันอันนี้หนึ่งกิโลนะครับผมเราปลูก นะครับผมเดี๋ยวซูมดูเลยเราปลูก เราแปะติดกับแบบนี้เลยง่าย ๆนะครับผมคุณเอาไปแขวนได้เลยนะครับผมเอาไปแขวนหรือเอาไปติดต้นไม้ได้เลยสักพักรากรากเดี๋ยวรากน้องเขาก็เดินออกมาแบบนี้แล้ว
รากกำลังเดิน
อันนี้ผมปลูกประมาณ สามสี่ วันแล้วนะครับผม ปลูกแบบนี้ หนึ่งกิโลค่าปลูกผมคิดรวมค่าไม้ด้วย สองร้อย ถ้าใครอยากได้แบบนี้ก็คือขอนละพันนะครับผมรวมส่งเลยนะครับผมเราชั่งหนึ่งกิโลแล้วเล็มรากปลูกแล้วตัดปลูกให้ท่านแบบนี้เลยนะครับผมปลูกค่อนข้างนานเหมือนกันนะ อันนี้เราปลูกทีละต้นนะครับผมเนี่ยครับ ใครอยากได้แบบนี้ก็บอกเลยพร้อมปลูก พร้อมปลูกไปให้คือแบบนี้ขอนละพันนะครับผมหนึ่งกิโลแปดร้อยเสร็จปุ๊บแล้วเราก็อ่าปลูกใส่ขอนแบบนี้หรือใครอยากจะปลูกขอนละสามกิโล สองพัน แบบนั้นก็ได้แล้วก็คิดค่าปลูกกิโลละสองร้อยนะครับผมแบบนี้เลยนะฮะสวยๆได้ทั้งขอนไม้ดูแบบนี้ไปเลยด้วยนะครับใครสนใจนะโทรมาสอบถาม add ไลน์ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด ได้เลยที่ช่องบาบูสินค้าเกษตรของเราหนวดพรามนะครับผมกล้วยไม้ป่าแท้หายากไม้ป่าแท้อีสานใต้พืชอิงอาศัยไม้รากอากาศนะครับผมครึ่งกิโลสี่ร้อยผมขอค่าส่งเจ็ดสิบ หนึ่งกิโลแปดร้อยส่งฟรีนะครับผมสามกิโล สองพัน บาทส่งฟรีมีบริการเก็บปลายทางสิบกิโลในราคาส่ง หกพัน นะครับผมสิบกิโล หกพัน ส่งฟรีนะครับผมมีบริการเก็บปลายทางหรือใครอยากรับหนึ่งกิโลแล้วให้เราปลูกให้แบบนี้คิดค่าปลูกกิโลละสองร้อยนะครับผมคุณได้ขอนไม้ไปด้วยนะครับผมเราตอกตะปูมีลวดสามขาแขวนเลยแบบนี้เลยพร้อมแขวนแบบนี้ หนึ่งพัน บาทรวมส่งนะครับผมโทรมา add ไลน์มาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปที่ช่องบาบูสินค้าเกษตรของเราครับสวัสดีครับ